สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาอัปเดตเบิ่งนะครับคอกของเฮาฟาร์มของเฮานะครับ ว่ามีการเลี้ยงงัวจั่งใดพี่น้องครับเบิ่งครับ อันนี้คือเฮาพยายามเลี้ยงงัวแบบบ้านๆเลยนะครับ โดยการที่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งตัวงัวนะครับ ว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีปานใดแน่แล้วนะครับผม อ่านี่ครับส่วนมากนะครับเอ่อคอกของเฮานะครับเป็นงัว เอฟ ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นงัวประมาณเลือดร้อย แต่ว่าเฮาบ่ได้จดเบอร์ตีเบอร์นะครับ ลูกนะครับ ลูกเป็นงัว เอฟ แต่ว่าเฮาบ่ได้จดเบอร์พี่น้องครับก็เป็นงัวบ้านๆของเฮานะครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ อันนี้คือเฮาเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือแม่นะครับ แล้วก็ลูกสองตัวนะครับค่อนข้างที่จะ จ่ายลูกดีมากๆเลยนะครับผม อ่า นี่ครับ พี่น้องก็เบิ่งนะครับผม อันนี้คือเฮาให้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งคอกนี่นะครับว่าอ่างัวเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพยายามอัปเดตนะครับสำหรับ ผลผลิตนะครับ ผลพลอยได้ที่ของการเลี้ยงงัวนะครับ นี่คืออ่าขี้งัวนะครับที่เราหายใส่กระสอบไว้นะครับ เพื่อที่จะอ่าเอาไป ใส่อ้อยนะครับ ใส่ข้าวนะครับ แล้วก็นอกจากใส่อ้อยใส่ข้าวแล้วคันเหลือเราก็จะจำหน่ายนะครับ ผมจำหน่ายนะครับอยู่ที่สามสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ เอาสำหรับพี่น้องนะครับที่มีมันมีอ้อยมีข้าวนะครับก็สามารถเอาขี้งัวไปใส่ได้ นะครับ อันนี้คือผลพลอยได้ของมันนะครับ ผม นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็น อ่าการบริหารจัดการแบบคอกบ้านๆเลยนะครับ อันนี้พ่อนะครับ อันนี้ลูกนะครับพี่น้องครับ ลูกได้เดือนกว่าๆนะครับ อ่ากำลัง อ่านั่งเคี้ยวเอื้องอยู่นะครับนอนเคี้ยวเอื้องนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตเป็นงัว เอฟ ทั้งหมดแล้ว พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ เป็นงัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ส่วนมากเพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงสองตัวนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ เพราะนั้นลูกออกมานะครับ ก็เป็นงัว เอฟ งัว เอฟ ทั้งหมดนะครับ อ่า ก็เป็นรางบ้านๆนะครับบ่ได้ มีพิธีตีตรองหรือมีรางที่ค่อนข้างที่จะดีปานใดนะครับ นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ เนื้อหนังค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับผม อ่า อันนี้ตรงนี้ก็เป็นแม่บล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ อ่า สถานะนะครับก็ผสมไปแล้วนะครับ แต่ว่าทันได้ผ่านนะครับ ทันทันได้ผ่านรอบก็ต้องรอเบิ่งก่อนนะครับ ว่าผสมเป็นจั่งใดนะครับ ผสมติดบ่ คันผสมบ่ติดเราก็ผสมใหม่ได้ เพราะว่า อ่า เรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่ในคอกอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเนื้อหนังค่อนข้างที่จะหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบ่ได้ติว่า อ่า งัวนะครับจำเป็นต้องสีใดนะครับ ขอแค่โครงสร้างของงัวดีนะครับ ผมก็มักแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เลยต้องเอาเลือกพ่อพันธุ์ตัวนี้เข้ามานะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เน้นสีให้มันแดงจัดปานใดนะครับ เราเน้นที่โครงสร้างนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วงัวที่มีโครงสร้างดีนะครับก็ย่อมให้เนื้อให้หนังค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ